รักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาลงดันใหม่ดันแดงดันจีนนะที่เพิ่งมาใหม่นะก็วันนี้เราจะมาลงสักรอบสองรอบแล้วกันให้ทุกคนดูว่ามันยากขนาดไหนนะแต่หลายช่องเขาก็ลงกันไปแล้วนะ <coughs> มาไปเลยทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีลงรีรออะไรทั้งนั้นอ่ะเราจะลงให้ทุกคนดูแล้วนะครับเราใส่ของกันแล้วกันเดี๋ยวไม่บางบางเกินไปไม่ไหวแล้วนะ ผมก็มีของอยู่เอ้ยพงไพ่ดีกว่าพงไพ่ไปเฉิดดีกว่าวันนี้ ขอจะใส่พงไพ่ไปเฉิดนะครับวันนี้นะเพิ่งประมูลมานะผมจัดเลยครับ ใครสนใจติดต่อได้นะพงไพ่ไปเฉิดนะบวกเก้าว่าที่อร้อยนะไม่รู้กี่บาทวะ เฮียของร้อยครบนะ เฉิดนะเฉิดฉายนะ โอเคไปครับอ่ะทุกคนไปครับ let's go ไหวกันหรือเปล่ามาดูนะผมได้ผู้ ผู้ผู้มาเข้าร่วมก็มีประมาณนี้ครับมาช่วยกันนะไม่ไหวนะมันยากนะ เอ้ย โป้ง เอ้ยไหวไหม เอ้ย โอ้โหโอ้โหดูดิดูดิทุกคนอุ้ยมันมีการอีด้วยนะ ลงยากนะเนี่ยมีการอีผมว่าลงคนเดียวไม่น่าไหวครับ นี่ลงคนเดียวจะไหวยังไงวะเนี่ย ลงคนเดียวจะไหวยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยยากจังวะ เก็บของเดียวเราเราเก็บของเดียว สายรับร้อนตรงนี้ขายของเนี่ยไม่ออกเลยครับยากมากครับตอนนี้ขายของออกยากมากๆครับอะไรเกิดขึ้นในครับสวัสดีครับสวัสดีครับโย มาครับต่อกันแล้วกูยิงเลย โป้ง เฮ้ย เอาเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยไม่ได้ยากนี่ว่ะ ไม่ได้ยากนี่ว่ะแต่ข้อดีคืออุ้ยข้อดีมันก็มีอะเนี่ย แต่มัน จบไวไหมแต่ผมต้องรู้ว่าแล้วกูยิงเลย โอ้มันมีการอีว่ะ เราสายเก็บของครับเราออกบัตรแล้วเก็บของครับ แล้วกูยิงไงยิงไปไหนไม่รู้โอ้โหคุณนวลจริงๆนวลจริงนวลจริงแล้วยิงโบ๊ะเรียบร้อย แฟนต้าโอ้โหไม่ได้ยากหรอกถ้าสี่คนนะไม่ยากหรอกถ้าสองคนนะถ้าสองคนหนึ่งคนอาจจะยาก นะครับ ไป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอลเยอะจังวะเฮ้ยมาจังเยอะจังไงครับเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่โดนพลังพลังนะดูดิพลังผมนะโดนนะโอ้โหแรงจัดแล้วเราเก็บเหรียญไม่พักเลยวะเราเก็บของไม่พักเลยวะแล้วยิงทีนึงดิมาดิ อ้าวถึงบอสแล้วทุกคนมันมีห้าด่านนะครับแต่ผมว่าด่านมันน้อยไปนะแต่คือ ถามว่าลงยากไหมผมว่าลงยากครับมีการอีนะ เออว่ะด่านมันน้อยว่ะน่าจะได้ลงว่ะลงง่ายดีว่ะ นี่ไงแล้วเรายิงไง แล้วเรายิงไง โอ้ยยากกว่าทุกคนบอสมีกันอีอ่ะ บอสมีกันอีเหมือนดันแดงนะก็คือดันแดงแหละดันเนี้ยแต่มันดันจีเฉยๆนะ โอ้โหโอ้โหโอ้จบแล้วโอ้โห อู้อะ monster ไม่จบด้วยเฮ้ย monster เอ้า เดี๋ยวต้องฆ่า monster ให้จบทุกคน โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะยากเอาเรื่องอยู่นะถ้าฆ่า monster ให้จบหมดอะโอ้โหถึงจะจบให้เรา อุ้ย แต่เวลาดีจัดๆครับผมศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ครับก็ถือว่าโอเคเลยครับ เฮ้ยไม่งยากเอาเรื่องว่ะ อุ้ย อี พี โคตรเยอะ ไม่เคยลงแล้วนะ อี พี อย่างเยอะเงินอย่างเยอะเลย อี พี หมื่นเก้าเงินสองหมื่นเก้าเลยเหรอมาทุกคนมาต่อกันครับทุกคนมาต่อกัน ฮะ ตัวทอง ตัวทองกับตัวอะไรวะน่ะกบเหรอ กบเหรอวะมีกบด้วยเหรอ จะไหวกบเหรอวะกู กระตุกไว้เนี่ยกูกระตุกจริงเลย ไอ้เหี้ยกบ เอ้ยกบกบ เฮ้ยโคตรโกงอะซอฟเบสแม่งมันมันมันเอ๋อว่ะ ซอฟเบสมันเอ๋อ คุ้มคุ้มละหนึ่งแสนอะคุ้มละ ยี่ซอฟเบสแม่งโคตรโกงเลยว่ะลงดันแดงอะมันดึงบอสแล้วมันมึนแล้วมันกระทืบดึงดึงกระทืบดึงว่ะ ยี่เอาเรื่องเอาชัยว่ะ เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โหอ่ะโอเคครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมบอกว่า ข้อดีของมันนะผมว่าข้อดีของดันนี้ผมว่า ขอบเออขอบอย่างแรกเลยขอบมันได้ขอบแรขึ้นไปนะ ที่ผมสังเกตมาขอบแรขึ้นไปขอบแรก็คือขอบทองขึ้นไปครับทองส้มนะครับ อ่ะโอเคผมก็สรุปเลยนะผมว่าข้อดีมันก็มีขอบทองขึ้นไปนะผมเห็นไหมผมได้มาเป็นขอบสีสีส้มเลยเห็นไหม ข้อดีมันก็คือเนี่ยได้ขอบขึ้นไปนะผมเปิดมาแล้วก็เป็นแบบเฮ้ยได้ล็อกด้วยแพงนะถ้าจูโคตรแพงเลยนะโอ้จูอยู่แล้วนี่ โอเคครับผมก็ข้อดีก็คือนี่ครับขอบขอบแดงครับ ขอบขึ้นไปเลยแลขึ้นไปผมว่าโอเคโอเคนะ มันแบบมีโอกาสได้แบบขอบแดงนะฮะชิ้นละหมื่นได้เงินหมื่นหนึ่ง อี พี อย่างเยอะนะข้อดีของมันนะ อี พี เยอะนะ อี พี เยอะมากอ่ะโคตรเยอะมหาเยอะเลย แล้วก็ของตกง่ายครับดันจบไวนะมีห้าด่านเท่านั้นเองผมว่ามันก็โอเคไหมโอเคแต่ว่าบัตรมันอาจจะแพงไปนิดนึง บัตรมันแพงนะไม่รู้มันลงยากไหมผมว่าคนเดียวไม่น่าไหวครับต้องไปแบบห้าคนสี่คนห้าคนอย่างเงี้ยมันมัน นั่นแหละผมว่างั้นแหละแต่ก็คือด้วยขอบผมว่าข้อดีก็คือขอบ อี พี เยอะ แล้วก็ ลงไม่ยากครับมันด่านมันมีแค่ห้าด่านเองก็ถึงบอสละ อืมแต่ต้องแบบฮิตเยอะๆเลยนะเพราะว่าดันแดงมันไม่ไม่ต้องมีสเปรย์เพราะว่ากัดอีเยอะมากๆเอาฮิตเยอะๆไปก่อนครับฮิตสักสี่ห้าพันอ่ะ ผมว่าน่าจะไหวนะ อืมโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาลงดันแดงให้ทุกคนดูรอบนึงแล้วกันผม ก็ว่าโอเคแหละแต่มันบัตรมันแพงโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ